มีอัลบั้มรูปเฮ้ยอะไรวะ ผมได้ยินเสียง เฮ้ยมีเสียงวะ ใครอะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JinnyRetroGame นะครับทุกคน วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ร้าน ใจกลาง กรุงนะครับที่แห่งนี้ประวัติสมัยก่อนเนี่ยเคยเป็น ร้านเช่าวิดีโอเก่านะครับก็คือฝั่งเนี่ยจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับทุกคนก็มีฝั่งทางด้าน นู้นนะฮะจะเป็นร้านเช่าเกมนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นร้านวิดีโอนะครับเป็นร้านเช่าวิดีโอเลยนะครับซึ่ง ผมเนี่ยนะครับก่อนที่จะมานะฮะได้หาข้อมูลนะครับถึงร้านแห่งนี้นะฮะแล้วก็ มาตาม นามบัตรนะครับ ชื่อว่าร้านแกรนนะครับทุกคน แกรนวิดีโอชื่อว่าร้านแกนวิดีโอนะครับก็จะมีเป็นสมาชิกนะครับให้สำหรับมาดูกันที่นี่นะครับเอาล่ะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เราจะมาสำรวจกันนะครับว่ามีอะไรคือมืดตื้อเลยครับทุกคนผมจะบอกนะฮะ มืดมาก มืดมากครับ มืดจริงๆ โคตรมืดอ่ะเดี๋ยว เอาละฮะเดี๋ยวเรา มาดูชั้น2กันนะครับ ร้านนี้นะฮะสมัยก่อนก็ ชั้นล่างเนี่ยนะฮะ เป็นร้านเช่าวิดีโอแล้วก็ได้สลับสับเปลี่ยนนะครับมาเป็นร้านที่ทำเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับทุกคน โหโคตรมืดเลยคือมืดมากครับทุกคน นะฮะ นี่นะฮะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดู ฝ้าหล่นหมดแล้วฮะ ฝ้าหล่นหมดแล้วคือตอนนี้นะฮะยังไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เป็น นามบัตรเต็นท์รถนะครับ นี้มี กระถางธูปนะครับทุกคน กระถางธูป นะครับ มีดอกไม้ นะครับ ขออนุญาตนะครับผม ขอสำรวจนะครับ เสียงอะไรวะ เฮ้ย ผม เหมือนผมได้ยินเสียง จากชั้น3ว่ะ เหมือนได้ยินเสียงจากชั้น3ครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตขึ้นชั้น3เลยแล้วกันนะฮะทุกคน ชั้น2ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะโทษนะครับมีใครอยู่ไหมครับ ขออนุญาตนะครับ โอเค ร้านนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนเหมือนโดน ทุบรื้อไปหมดแล้วนะครับ โดนทุบรื้อไปหมดแล้ว นะครับ อันนี้เป็นบริเวณห้องน้ำนะทุกคน ห้องน้ำนะ เนี่ยสำรวจ มีอะไรตรงนี้ไหม ไม่มีอะไรห้องน้ำร้างไปหมดแล้ว นะครับ ข้างบนนี้เป็น ด่านฟ้าครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตมูฟนะครับไปดูฝั่งร้านเกมดูบ้างนะครับ อันนี้เห็นได้ข่าวว่าเป็น ร้านวิดีโอนะครับแกลนวิดีโอนะครับ สำหรับข้อมูลที่ได้มานะ เดี๋ยวขออนุญาต ลงนิดหนึ่งนะครับ คือเป็น ห้องแถวห้องชุดนะฮะทุกคน เป็นห้องชุดนะ ฝ้าตกหมดแล้วครับ ฝ้าตกหมดแล้วนี่คือถ้าผมปิดไฟนี่คือมืดเดินไม่ได้เลยนะทุกคน มืดตื้อเลยเว้ย คือ ยังดีหน่อยนะฮะไม่มีน้ำนองอยู่บริเวณพื้นข้างล่างนะครับ นี่นะฮะ มาอีกฝั่งแล้วฮะทุกคน ฝั่งหนึ่ง นะ นี่ไง เฮ้ย อดีตนะครับทุกคนร้าน แกลนวิดีโอนะ นี่นะฮะ โหอะไรวะเนี่ย นี่ฮะ โดราเอมอนนะครับ ห้องน้ำนะครับทุกคน ห้องน้ำนะนี่อยู่นี่ ไม่มีโถไม่มีอะไรเลยเว้ย ผนังทะลุเลยอ่ะดูดิ นะฮะ อันนี้อะไรวะ หวย มีใครอยู่ไหมครับขอโทษนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ถ้ามีส่งเสียงด้วยนะครับพี่ นี่ครับ บริเวณนี้คือห้องน้ำครับทุกคน ห้องน้ำฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมลองปิดไฟดูนะทุกคน คือมืดจริงๆครับมืดแบบมืดเลยนะฮะลองดูนะ เนี่ยฮะมองไม่เห็นอะไรเลยครับ มองไม่เห็นครับทุกคนมืดเลย ไฟนะฮะนำทางอย่างเดียวนะครับตอนนี้ที่มีอยู่นะครับอันนี้ผมออกมาอีกฟากแล้ว ออกมาอีกฟากแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับสำรวจนะครับว่ามี สิ่งใดอยู่ใน นี้บ้างนะครับสำหรับร้านนี้ อันนี้เป็น แผ่นซีดีอะไรสักอย่างนะครับ มีอัลบั้มรูปด้วยทุกคน ครับ นี่อะไรเนี่ย เป๋า อะไรวะ นี่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งนะทุกคนผมอยู่บริเวณชั้นหนึ่งนะฮะ ผ้านะครับ นี่ก็ห้องน้ำนะครับห้องน้ำนะครับ เนี่ยมีเหมือนมีโฮมเลสมาอยู่แถวนี้ด้วยนะครับ เอาล่ะ ชั้นบนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ ขึ้นได้ปะวะ ชั้นบนครับ มีใครอยู่ไหมครับ เนี่ยทุกคน ใยแมงมุมครับทุกคน ผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีคนอยู่นะฮะ เดี๋ยว วันนี้เราจะมาสำรวจนะครับสิ่งของต่างๆนะครับในยุคที่เฟื่องฟูนะทุกคนที่เคยเป็นร้านเช่าเกมแล้วก็เป็นร้านเช่าวิดีโอนะเดี๋ยวผมขึ้นไตเติ้ลให้ดูนะครับว่าร้านเช่าวิดีโอนั้นเป็นยังไงนะครับ โอ้โหนี่เหมือนมาแบบเสพยากันปะวะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรวะ โอเคผมขึ้นชั้น3นะ ขออนุญาตขึ้นชั้น3นะ มีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ยเมื่อกี้แม่งเหมือนแบบ ผมได้ยินเสียง เฮ้ยได้ยินปะ เฮ้ยมีเสียง เฮ้ยมีเสียงวะ อะไรวะ ใครอะ ถ้าอยู่ตรงนั้น รบกวนออกมาเลยนะครับผม มาดีครับพี่สำรวจนะครับพี่ เฮ้ยแต่เหมือนคล้ายๆเสียงหยดน้ำทุกคน หรือไม้ลั่นวะ เสียงน้ำรั่ว นี่ไงน้ำรั่ว ทุกคน นี่ครับอาคารรั่วจะพังลงมาไหมวะ จะพังลงมาไหมเนี่ย มูฟดีกว่าผมว่านะฮะตรงนี้ดูไม่ค่อยจะมั่นคงแข็งแรงเท่าไหร่นะครับทุกคน นี่เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับ ก็ ไม่ค่อยอยากจะไปทางฝั่งนู้นนะฮะเพราะว่า อาคารค่อนข้างที่จะ ชำรุดและเก่ามากๆเลยนะฮะ ร้านนี้นะครับร้านเช่าวิดีโอ ในตำนานนะครับ Grand Video วันนี้ผมมานะครับทำคลิป vlog นะครับทุกคน ให้ทุกคนได้ดูนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรา จะเข้าไปฝั่ง ทางด้านนู้นครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปฝั่งทางด้านร้านเกมบ้างนะครับทุกคนเป็นร้านเช่าเกมนะเชื่อมกันนะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมทางเชื่อมกันครับ ทางเชื่อมกันสองฝั่งนะครับนี่เชื่อมกัน อันนี้ทางขึ้นทางนี้อันนี้ทางขึ้นทางนี้เชื่อมกันสองฝั่งครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยทำไมตรงนี้มันแคบๆทุกคน แคบๆ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมพี่ ไม่มีใครเว้ย อะไรวะเนี่ย เศษผ้าดำ อะไรวะ ห้องน้ำครับ ห้องน้ำ โหเมื่อกี้ตกใจนะเสียงน้ำนะครับทุกคน นี่ห้องน้ำผม ขออนุญาตนะ คือถ้าปิดนี่มืดตื้อเลยนะทุกคนผมบอกเลยโคตรมืด มืดมาก มีตะปูป่ะวะ นี่เป็นโต๊ะครับ นะฮะ โอ้โหใยแมงมุมติดกล้องเลยทุกคน <laughs> ใยแมงมุมติดกล้องครับเดี๋ยว ขออนุญาตนะ ร้านเกมนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็น สิ่งที่บ่งบอกว่ามี เกมอยู่ตรงนี้นะฮะ อยากบอกว่าข้อมูลที่ผมได้มานะร้านนี้นะฮะ คือเป็นร้านเช่าเกมก็จริงแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนนะฮะผู้เช่าสมัยก่อนเนี่ย หลังจากร้านเช่าเกมเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นร้าน เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็ยังคง เดี๋ยวลึกลับชิบหายเลยแล้วจะออกไงวะเนี่ย นี่นะฮะมีเสาอากาศหนวดกุ้งอยู่นี่ นะฮะทุกคน คือผมตั้งใจจะมาแบบช่วงที่ยังไม่มืดนะแต่ว่าฤดูหนาวมันมืดเร็วมากครับทุกคน นะฮะ มืดเร็วมากอันนี้กระจกนะครับ นะฮะ มองไม่เห็นหน้าผมเลยฮะ โอเคมีเตารีด มีอะไรวะเนี่ย มีไพ่ นะครับนี่เป็นรูปนะครับหญิงสาวชาวจีน โอเค ฮะ นี่ผมอยู่ชั้น3นะทุกคนเดี๋ยวผมไปดูบริเวณห้องด้านหน้านะฮะฝั่งด้านหน้าดูว่ามีอะไร เฮ้ย เฮ้ย มี อะไรเนี่ย หอแต๋วแตก ครับผมเฮ้ยอะไรวะ โอ้โห นะฮะ ตามที่เห็นเลยนะครับทุกคน นะฮะวันนี้ผมมาสำรวจนะครับ ตรงนี้เป็นร้านเกมนะครับร้านเกมสมัยก่อน กระจกนะครับ หนังสือพิมพ์ นะฮะ นี่เป็นเหมือนจอทีวีจอคอมอะไรสักอย่างแตกหักไปแล้วฮะทุกคน นะครับ นี่ ดอกบัวอะไรเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยวาดฝาผนังนะเป็นดอกบัวนะทุกคน เมื่อกี้เกือบตกใจนะผมแบบ มีเสียงแบบข้างบนน่ะ พอไปดูเป็นเสียงน้ำครับโอ้โห ตกใจมาก คือเวลาผมเอาไฟมาส่องตัวผมนะผมมองไม่เห็นทางเลยทุกคน ผมมองไม่เห็นทางจริงครับ นี่นะฮะ ผมมองไม่เห็นทางนะอันนี้เข้าแล้วนะครับอันบนชั้นด่านฟ้าแล้วครับผมขออนุญาตไม่สำรวจนะเดี๋ยว ขออนุญาตมาห้องน้ำนะครับมาเช็คดูห้องน้ำนิดนึง นะครับห้องน้ำไม่มีอะไรนะทุกคนห้องน้ำไม่มีอะไร ครับ เรียกได้ว่านะครับ ความทรงจำนะครับสมัยก่อนเนี่ยไม่มี หลงเหลือแล้วสำหรับ ตึกร้างแห่งนี้นะตึกร้างแห่งนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตมูฟลงไปก่อนนะครับมูฟลงไปก่อน ขออนุญาตไปสำรวจด้านล่างอีกนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ด้านล่างผมยังไม่ได้สำรวจเลยนะฮะ ก็ขึ้นมาก่อนนะครับสำหรับร้านเช่าเกมนะครับ ก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นร้าน เครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองนะฮะ อากาศร้อนมากนะครับอากาศร้อนมาก เอาละ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ มีตะปูเนี่ย คือร้านกว้างมากครับทุกคน นะฮะพอลงมาด้านล่างนี่คือกว้างมาก มีสองฝั่งครับฝั่งนี้ผมเมื่อกี้ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปด้านบนหรือเปล่า เฮ้ยฝั่งนี้ไม่ได้ขึ้นว่ะ ฝั่งนี้ผมไม่ได้ขึ้น เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ขึ้นครับ เดี๋ยวขึ้นเลย มีใครอยู่ไหมครับ ขออนุญาตนะครับคือถ้าอยู่เนี่ยช่วยรบกวนบอกด้วยนะพี่ผมมาสำรวจนะครับพอดี ข้างนอกมันค่อนข้างมืดนะฮะ ข้างในมันมืดอะทุกคนผมมองไม่เห็นนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตส่องทางก่อนนะครับ มืดมาก นะฮะ ผมไม่เดินไปดีกว่า ห้องน้ำมี2ห้องทุกคนดูดิ ห้องน้ำมี2ห้องครับ เอาละ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ไปอีกชั้นหนึ่ง เฮ้ย กระเป๋า มีกระเป๋าครับ มีธูปนะครับ มีธูป โอเค อะไรวะเนี่ย Lucky Star อะไรสักอย่างที่ออกกำลังกาย นะครับ โอเค ขออนุญาตครับมีหลอดไฟ นะฮะ โอเค อะไรวะเนี่ย ใครทำอะไร ข้างบนก็ไม่รู้นะทุกคนเนี่ย มีพาน ข้างบนเป็นชั้นด่านฟ้าแล้วครับผมไม่ขึ้นละนะ ไม่ขึ้นละ โอเค ไม่มีอะไรครับ ร้านนี้เนี่ย ตอนเป็นร้านเช่าม้วนวิดีโอนะก็ ถือว่าเป็นร้านดังเลยนะครับ คนย่านนี้ก็คือจะมาเช่าวิดีโอกันที่ร้านนี้นะแล้วเมื่อกี้ที่ผมให้ดูจะเป็นในส่วนของ นามบัตรนะครับแล้วก็เป็นบัตรสมาชิกนะครับในการเช่าวิดีโอนั่นเองนะทุกคน นะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ครับผมจะเดินเข้ามา อันนี้เป็นแท่นอะไรไม่รู้นะ ดูข้างนอกนะครับทุกคนมืดตื้อ <laughs> รู้ไหมฮะว่าตอนนี้กี่โมง ตอนนี้6 โมงครับทุกคนแต่ผมมองอะไรไม่เห็นเลยครับข้างนอกเนี่ยคือข้างนอกเหมือนเป็นแบบฝนตกด้วยนะ เป็นแบบฝนตกด้วยครับ เอาล่ะเดี๋ยวผม ขออนุญาตเดินลงก่อนดีกว่า เดินไปเรื่อยๆนะทุกคน อันนี้เป็นบริเวณโถงด้านนอกนะ นี่นะฮะโถงด้านนอกนะครับผมจะมาให้มองโถงด้านนอกนี่อันนี้บันไดทางขึ้นนะทุกคน บันไดทางขึ้นอันนี้ทางออกด้านนอกนะซึ่งมีห้องน้ำอยู่ภายนอกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินสำรวจนิดนึง นะครับ มีตะปูวะ นี่ฮะ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร ไม่ไหวละผมเดี๋ยวขอเข้าด้านในก่อน เปียกข้างนอกเปียกมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนประมาณนี้ ขออนุญาตดีกว่าเดี๋ยวผม move on ออกไปดีกว่าครับไม่ขออยู่นานนะทุกคนผมก็ เสียวๆ homeless เหมือนกันครับเดี๋ยวยังไงคลิปนี้นะครับ ก็ขอสำรวจบ้าน ประมาณนี้ก่อนนะครับว่ามีสิ่งต่างๆอะไรบ้างนะครับแต่เท่าที่ดูมานะตอนนี้ผมเจอนี่ฮะ ทีวีครับ ที่ว่าเป็นร้านเกมนะผมบอกเลยนี่ฮะเป็นจอของทีวีจอนูนนะครับเนี่ยฮะเป็นทีวีของจอนูนนะครับเดี๋ยว หนักมากครับนี่หนักมาก นี่ฮะ เป็นจอทีวีจอนูนนะทุกคนเป็นจอเกมนะ นี่เลยนะครับ เนี่ยฮะมีทั้งหมด2จอนะทุกคน โอ้ยแตกหมดแล้วฮะ ดูนะฮะความเก่านะครับทุกคน นี่เป็นทีวีจอนูนนะ ผมเชื่อว่านะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่ไว้สำหรับเล่นเกมนะครับสมัยยุค 90 นะฮะตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้เลย นะครับก็แบ่งโซนห้องเป็น2ฝั่งนะครับทุกคน นะ ดูจากร่องรอยต่างๆแล้วนะฮะ ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น อันนี้เป็นเหมือนผ้าใบอะไรสักอย่างนะไม่รู้เป็นเกี่ยวกับเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับไม่แน่ใจ ดูสิอันนี้อะไรวะ เบรกเกอร์นะฮะ นี่มีคำว่าเบรกเกอร์อยู่ตรงนี้ นะฮะ นี่แหละผมเชื่อว่าตรงนี้แหละฮะเป็น ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าสมัยก่อนที่จะปรับเปลี่ยนมานะฮะเห็นจอ ทีวีจอนูนนะฮะเป็นจอเนี่ยมีจออยู่2อันนะฮะอันนี้แหละที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นร้านเกมนะฮะแล้วก็จะมีพวกถ้วยนะฮะถ้วยต่างๆนะครับ อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นถ้วย โอ้ไม่รู้ร้างมานานหรือยังนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้างล่างนะครับเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกับการสำรวจตึกร้างร้านวิดีโอนะครับแล้วก็เป็นร้านเช่าเกมด้วยสมัยก่อนซึ่งอยู่ใจกลางกรุงเทพเลยนะฮะตอนนี้คือเงียบสงัดมากแล้วก็มีเสียงมอไซค์ผ่านไปเป็นระยะระยะนะ ก็ วันนี้ผมเข้ามาคนเดียวนะครับยังไงหากถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้บ๊ายบายไปแล้วครับสวัสดีครับ